มาแล้วจนได้ เขาเรียกว่าเพลงโยนอะไรไม่รู้ เพลงโยน
แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนใจ
ไปขุดมาจากไหนวะเนี่ย
อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมาไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยเช็คคอ
นี่แหละคอมพิวเตอร์นะคะคอมพิวเตอร์สาขาอื่นทำไม่ได้นะคะสาขานี้ทำได้
ไปอ้อมเขาทำเป็นมาดูใช้มือ จนเธอมาขอเบอร์โทรเขาทางแล้ว
เราสงสัยว่าสะดือแล้วบ้างเปล่าสะดือ
นี่รีบ
สาขานี้คิดว่าจะให้จบปีนี้ให้เต้นถึงใจเอาไว้อีกปีนึง
จะได้ยินเสียงรอสาย
เอาใจฉัน เนี่ยสะดือดำปีแล้วบ้างเปล่าเนี่ย
เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
อุ้ย แม่โทรมา
เออ
เพีย แม่บอก อยู่ โอ้ยทำงานไปเสมียน เงินเดือน15,000จ้าแม่โอ้ยทำงานสบายแต่งตัวสวย
เนี่ยนะสวยอ่ะ
อ๋อ ผู้ชายบ่แม่ผู้ชายกับมาหมักหลาย
อ๋อ
เล่นตัวไหนแม่ เล่นไปเลยแม่ ซ้ำมีแล้วแม่
สวยนะเจอนะ เออ เอา ระวังเอวคดกันแล้วกัน โอ้ยโทรศัพท์พังแล้ว
มันแน่นอก
เอาที่ช่วยถือเคสอ้อมใจเขาด้วยเนี่ย
ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งหล่อโอ้ยจังแม่นเนาะจังแม่นหล่อถือใจ ว่าแม่นน้องเขี้ยวหาวใส่ใส่ได้ คุณก็ได้สเปคน้องเลยทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งเท่แถมมีผมเตะ
อะไรใหญ่ๆยาวๆอ่ะ
อยากได้เห็ดแนวเป็นพันจังเลย
สงสัย
เป็นมาพี่ควรอยากกินหอดควรไอเลยยำลึกอมลึก
อ๋อมะละกอมะละกอ
สาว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 น้องชักพี่ชักน้องสาว
เอาไปวิ่งว่าวอีกแล้ว
เอาชักชักชัก
เขาถักว่าวไม่ได้ทำท่านี้
สาวสาวสาวเอาชักชักชักเอาชักชักชักเอาสาวสาว
เอา หลายเพลงจริงวะ
หัวใจ ลงทะเบียน
มันเล่นทุกเพลงเลย
ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ และเบอร์โทร โอ้โอ้
<laughs> มีหน้าม้าด้วย เป็นหน้าม้าเอง อ่ะ วักแม่งร้อยเปลี่ยนไปแค่เขียว ไอ